มาทักทายน้องกบค่ะทุกคน ดูค่ะ ไม่ยอม ไม่ยอมลงมาเลยค่ะ <laughs> ไม่ยอมลงมา <laughs> ไม่ยอมลงเลย นี่ค่ะ จ้าเอ๋ เอ๋ ลงมาแล้ว
ไปแล้วค่ะทุกคนมาดูเบื้องหลังการทำให้น้องกบนอนเปลกันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาน้องกบนอนเปลเราต้องทำการคุ้นเคยกับเขาก่อนนะคะ อ่าพอเราคุ้นเคยกันดีแล้วน้องก็จะให้เราจับนอนเปลแบบง่ายๆเลยนะคะ
นอนสบายเลย
และก็นอนนิ่ง <laughs> นอนแบบสบายเลยค่ะ แล้วน้องก็ อยู่นิ่งๆ ให้แม่เหมียวกล้วยเปนะคะ การถ่ายกบก็ถือว่ายากอยู่ค่ะ เพราะว่าเราจะ control เขาไม่ได้เลย นะคะ
นอนสบายใจเลยนะคะ อีอีอี
แต่ถ้าเขาอยู่นิ่งๆให้เราถ่าย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราค่ะ เขาก็นอนเปไม่ขยับเลย แต่ว่าตอนจะลงจากเป คือโทรศัพท์แม่เหมียวถ่ายไม่ได้ค่ะทุกคน ก็เลยไม่เห็นช็อตตอนลงเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปแล้ว